สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการสยามานุสติธรรมะวันอาทิตย์ รายการนี้อำนวยการผลิตโดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรร่วมกับกองทัพบก พบกันในวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และตรงกับวันแรม เก้า ค่ำเดือน ห้า ปีมะแมครับ ผมพันตรีสุธีสุขสากลอนุศาสนาจารย์กรมการทหารสื่อสารผู้ดำเนินรายการ ขอนำเสนอในเรื่อง บุญพิเศษเทศกาลสงกรานต์ครับ ก่อนอื่นไปพบกับคุณนิรนุชเนตรพุกนะในช่วงวันนี้ที่จดจำกันก่อนครับ
วันนี้ที่จดจำขอย้อนไปวันที่ สิบสอง เมษายน พุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า วันตั้งเมืองเชียงใหม่ ตามปรากฏในศิลาจารึกวัดเชียงมั่น ตรงกับวันพฤหัสบดีขึ้นแปดค่ำเดือนหก วันนี้ในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ตั้งค่ายสุริยพงษ์ ซึ่งเป็นที่ตั้งของกองพันทหารม้าที่สิบ จังหวัดทหารบกน่าน อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดน่านและวันนี้อีกเช่นกันในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอุทยานประวัติศาสตร์พิมาย จังหวัดนครราชสีมา อุทยานประวัติศาสตร์พิมายเป็นโบราณสถานปราสาทหินใหญ่ที่สุด เท่าที่พบในประเทศไทย ก่อสร้างขึ้นตามความเชื่อของพุทธศาสนา ลัทธิมหายาน เมื่อประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ดตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์ พิมายเป็นเมืองโบราณที่รุ่งเรืองและอุดมสมบูรณ์ มีคูเมือง กำแพงเมือง และประตูเมืองทั้งสี่ทิศ จะเห็นได้ว่าปราสาทหินพิมายเป็นศูนย์กลางและปากทางสำคัญของดินแดนลุ่มแม่น้ำมูล ไปสู่เมืองพระนคร ราชธานีของอาณาจักรกัมพูชาในราวพุทธศตวรรษที่ สิบหก ต่อมากรมศิลปากรได้เริ่มบูรณะโบราณสถานแห่งนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด และยังได้จัดตั้งพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมาย ซึ่งเป็นที่เก็บรวบรวมทับหลัง อันมีลวดลายประณีตงดงาม และมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ไว้มากที่สุดในประเทศไทย โดยเก็บรวบรวมจากปราสาทหินในจังหวัดนครราชสีมา และจังหวัดใกล้เคียงนอกจากนี้ยังมีศิลปะวัตถุขอมอีกหลายอย่าง เช่น หลักศิลา เทวรูป และพระพุทธรูป
ฤดูกาลผ่านชีวิตคิดวิเคราะห์ เมื่อย่างเยาะผ่านสงกรานต์กาลสมัย จากปีเก่า สิบสอง เดือนเคลื่อนคล้อยไป เข้ามาสู่ปีใหม่ให้ทบทวน อายุที่เพิ่มมากฝากให้คิด ว่าชีวิตก้าวไปไม่คืนหวน อยู่นานไปเมื่อน้อมนำทำสิ่งควร ทุกคนล้วนสรรเสริญเจริญพร ตรุษสงกรานต์วันครอบครัวมีระบุ วันผู้สูงอายุควรสะท้อน เกิดมาได้เพราะมีท่านผู้ปันพร เอื้ออาทรโดยสรุปบุพการี สงกรานต์นี้กตัญญูควรชูเชิด สามัคคีควรทูลเทิดเกิดศักดิ์ศรี ความเป็นไทย ความเป็นพุทธ สุดเสรี ก็เพราะมีบุญสร้างสรรค์พร้อมปัญญา ท่านผู้ฟังที่เคารพ ตรุษสงกรานต์หรือปีใหม่ไทย เข้ามาถึงในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในแต่ละปี ก็เป็นช่วงห้วงเวลาที่จะได้สนุกสนานเบิกบานใจ ผ่านช่วงเวลาของการทำบุญกุศล ตลอดถึงการละเล่นตามแบบประเพณีวิถีไทยของเรา ซึ่งเป็นช่วงห้วงเวลาที่เสร็จจากการเก็บเกี่ยวทำการเกษตรและเข้าสู่ฤดูร้อน อากาศร้อนก็มีสายน้ำที่มาช่วยลดอุณหภูมิความร้อนผ่านพิธีการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการสรงน้ำพระ รดน้ำดำหัว ตลอดถึงการละเล่นน้ำตามประเพณีที่นิยมปฏิบัติกันนะครับ ดังนั้นในช่วงนี้จึงเป็นช่วงเวลาวันหยุดต่อเนื่องหลายวัน เป็นโอกาสในการที่จะได้ทำบุญหนุนใจ เป็นโอกาสในการได้พักผ่อน เป็นโอกาสในการที่ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับคนในครอบครัว หรือได้แสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทีต่อผู้สูงอายุ เช่นปู่ย่าตายายหรือคุณพ่อคุณแม่นะครับ ดังนั้นในช่วงของเทศกาลสงกรานต์จึงเป็นช่วงห้วงเวลาที่เป็นบรรยากาศแห่งความสมัครสมานสามัคคี ปรองดอง สมานฉันท์ เหมาะควรแก่บรรยากาศแห่งการสร้างสรรค์ประเทศชาติของเราให้ก้าวต่อไปบนเส้นทางสายความสมัครสมานสามัคคีกันนะครับ ทำอะไรกันบ้างครับในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ นอกจากทำบุญหนุนใจก็ได้โอกาสในการพักผ่อนหย่อนใจ และที่สำคัญที่สุดก็คือกตัญญูชูใจนั่นเองครับคำว่าสงกรานต์นี้ความหมายก็คือเป็นการเคลื่อนย้ายของพระอาทิตย์เข้าไปในจักรราศี ซึ่งราศีนี้ก็มีอยู่ สิบสอง ราศี พระอาทิตย์ที่กำลังเคลื่อนย้ายเข้าสู่ราศีใหม่ที่ว่านี้ก็คือราศีเมษหรือเดือนเมษายน การตั้งชื่อเดือน ก็ตั้งชื่อตามกลุ่มดาวที่ปรากฏเป็นรูปต่างๆ เช่นเดือนเมษายนก็เป็นรูปแพะ เดือนพฤษภาคมก็เป็นรูปวัว เดือนมิถุนายนก็เป็นรูปคนคู่ เดือนกรกฎาคมก็เป็นรูปปู เป็นต้น ใช้เวลาในการเคลื่อนไปสู่ราศีต่างๆ ราศีละหนึ่งเดือน พอครบทั้ง สิบสอง เดือนก็เป็นหนึ่งปี ก็เป็นโอกาสในการขึ้นสู่ปีใหม่ เมื่อครบทั้ง สิบสอง ราศีหรือ สิบสอง เดือน ชื่อเดือนในแต่ละเดือนจึงมีคำว่าอายนะและอาคมะต่อท้าย ที่ลงท้ายด้วยคำว่ายนหรือคำว่าคม ซึ่งแปลว่ามาถึง เช่นมาถึงเดือน เมษายน ก็ ถือว่ามาถึงเดือนที่มีสัญลักษณ์ดาวเป็นรูปแพะ สำหรับที่มาที่ไปของการจัดงานสงกรานต์ในช่วงนี้ก็มาจากอินเดียภาคเหนือ ซึ่งอินเดียภาคเหนือนั้นต่อจากฤดูหนาวก็เป็นฤดูใบไม้ผลิ โดยถือกันว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ และของไทยก็ถือเอาระยะเสร็จสิ้นฤดูการทำงานเก็บเกี่ยว ในช่วงของการพักผ่อนนี้ก็จัดบรรยากาศของความสนุกสนานรื่นเริง รับศกใหม่หรือปีใหม่ของไทย การจัดโดยทั่วไปก็นิยมจัดกันสามวันครับ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบห้า สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เมษายน จึงเป็นช่วงของการจัดงานวันสงกรานต์ มีวันต้น วันกลาง หรือเรียกกันว่าวันเนา แล้วก็วันสุดท้ายเรียกว่าวันเถลิงศก ประเพณีนิยมสืบสานกันมาก็คือการได้ซื้อเสื้อผ้าใหม่ ลายดอกสีสันสดใส แต่งสวยแต่งหล่อเพื่อที่จะได้ไปร่วมงานบุญ สนุกสนานบันเทิงใจ รวมไปถึงการทำขนมต่างๆ เพื่อที่จะได้นำไปทำบุญ ถวายพระสงฆ์ แล้วก็นำไปแจกจ่ายกัน ขนมที่นิยมทำกันก็เป็นขนมเปียกข้าวเหนียวแดงแล้วก็กะละแม ทางวัดก็ตระเตรียมสถานที่ไว้คอยต้อนรับญาติโยมที่จะมาทำบุญตลอดทั้งสามวัน ก็จึงเป็นโอกาสในการที่จะได้ จัดเตรียมสถานที่ก็คือศาลาการประเรียนตลอดถึงลานวัดให้สะอาดสะอ้าน เมื่อถึงวันทำบุญก็มีการทำบุญตักบาตร มีการละเล่น การก่อพระเจดีย์ทราย ถือเป็นประเพณีในการขนทรายเข้าวัด โดยความเชื่อที่ว่าเราเข้าไปที่วัดแต่ละครั้ง ก็มี เศษดินติดมากับรองเท้าออกมาจากวัดอยู่เรื่อยไป เมื่อถึงสงกรานต์แต่ละครั้งก็ควรจะได้มีโอกาสขนทรายเข้าวัด หรือชำระหนี้สงฆ์นั่นเอง นอกจากนั้นก็ยังมีการปล่อยนกปล่อยปลา บางที่มาก็อาจจะมาจากการที่ได้ช่วยปลาที่ตกคลักอยู่ในแอ่งในหนอง เนื่องจากว่าในช่วงเดือนเมษายนน้ำเริ่มแห้งลง นอกจากนี้ก็ยังมีพิธีบังสุกุลอัฐิของบรรพบุรุษ ที่ล่วงลับไปแล้ว เช่นปู่ย่าตายายหรือมารดาบิดา การสรงน้ำพระพุทธรูป สรงน้ำพระสงฆ์ การรดน้ำผู้หลักผู้ใหญ่ แสดงออกซึ่งความอ่อนน้อมถ่อมตนของลูกหลานบริวารชน ผู้หลักผู้ใหญ่จะได้ถือโอกาสนี้ให้ศีลให้พร ให้ศีลในที่นี้ก็คือการให้โอวาทให้คติในการดำเนินชีวิต เป็นการดำรงความเป็นไทย ชั่วลูกชั่วหลานสืบไป สิ่งของในพิธีก็อาจจะประกอบไปด้วยดอกไม้ธูปเทียน ผ้าใหม่ ตลอดถึงน้ำอบน้ำหอม ที่จะใช้ในการรดน้ำขอพรจากท่าน ข้อคิดคติธรรมเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ เมื่อดวงอาทิตย์ย้ายไปตามธรรมชาติ มนุษย์ก็ควรที่จะได้พินิจพิเคราะห์ให้เห็นเป็นธรรมะ เช่น ความไม่จีรังยั่งยืนของสรรพสิ่ง เวลาและวารีไม่ได้มีจะคอยใคร เรือเมล์และรถไฟก็ต้องไปตามเวลา โอ้เอ้อืดอาดมักจะพลาดปรารถนาชวดแล้วจะโศกาอนิจจาเราช้าไป ดังนั้นจึงไม่ควรประมาทในการดำเนินชีวิต เพราะชีวิต สิ้นสุดเมื่อไหร่ไม่รู้ได้นะครับ ความหมายตามแบบชาวพุทธ สงกรานต์จึงควรจะเป็นการก้าวไปดี หรือก้าวไปอย่างดี อดีตแก้ไขไม่ได้ มีแต่จะทำใหม่ให้ดี หรือความหมายอาจจะแปลว่าก้าวไปด้วยกัน พร้อมกันก้าวไป ได้แก่ความสมัครสมานสามัคคีของหมู่คณะ การทำกิจกรรมต่างๆเพื่อส่วนรวม นำสังคมประเทศชาติสู่ความเจริญรุ่งเรือง อีกความหมายหนึ่งคือการก้าวไปร่วมกัน อยู่ห่างกันก็ย้อนกลับมาหากัน เช่นลูกหลานกลับบ้านไปกราบพ่อกราบแม่ในเทศกาลนี้ พ่อแม่ยังรอลูกเติมใจอยู่ เป็นโอกาสในการปรองดองสามัคคีสมานฉันท์ คติธรรมอีกส่วนหนึ่งจากตำนานของนางสงกรานต์ก็คือธรรมบาลกุมารที่ตอบคำถามกบิลพรหมที่ว่า เช้ากลางวันเย็นราศีอยู่ที่ไหน ซึ่งคำตอบก็คือเช้าราศีอยู่ที่หน้า กลางวันราศีอยู่ที่อก เย็นราศีอยู่ที่เท้า หากจะได้ความหมายที่เหมาะควรในการพัฒนาชีวิตต่อไป ก็ควรที่จะได้ระลึกนึกถึงว่า หน้าของคนเราควรจะยิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบาน อกของเราคือใจของเราควรจะเยือกเย็น และเท้าของเราก็คือก้าวย่างไปสู่อุดมการณ์ อุดมคติในการดำเนินชีวิตไปสู่ความดีงาม และในช่วงวันสงกรานต์นี้ ดวงอาทิตย์อยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตร ประเทศที่อยู่ใกล้กับเส้นศูนย์สูตรจึงมีอากาศร้อนมาก ดังนั้นการเล่นน้ำก็เพื่อที่จะลดความร้อนของอากาศ อุณหภูมิภายในใจก็ควรจะได้รับการดูแลให้เย็นฉ่ำไปด้วย โดยเฉพาะสัมพันธภาพในระหว่างหมู่ญาติหรือคนรัก เป็นโอกาสในการสร้างความร่มเย็นให้เกิดขึ้นในชีวิต จึงมีคำกล่าวที่ว่าร่มเงาของญาติเป็นร่มเงาที่เย็นที่สุด นี่คือสยามานุสติธรรมะวันอาทิตย์นี้ที่นำเสนอในเรื่องบุญพิเศษเทศกาลสงกรานต์ครับ ช่วงเวลาของรายการในวันนี้หมดลงแล้ว ผมพันตรีสุธีสุขสากล อนุศาสนาจารย์กรมการทหารสื่อสารผู้ดำเนินรายการ และคุณธีรเทพพวงเงินผู้ควบคุมเสียง ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในวันอาทิตย์หน้าเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีปีใหม่ไทยครับ
สงกรานต์งานบุญคำจุนพระศาสนา สุขสันต์หรรษา เรามาสงน้ำพระกัน เป็นประเพณี ปีใหม่ของไทยเรานั้น พี่น้องบุญคำสัมพันธ์ร่วมกันทำดีปรองดอง ญาติมิตรพี่น้องพบกันในวันสงกรานต์ จากกันมานานลูกหลานสามัคคีใส ผ่อง ทำบุญยกิจ อุทิศให้ญาติพี่น้อง สมานฉันท์ปรองดองดังทองกลมเกลียวมั่นคง ลูกหลานชาวไทยหัวใจมันในพระคุณ พ่อแม่การุณปู่ย่าตายายเชื่อมโยง ถึงวันสงกรานต์เหมือนสารสัมพันธ์มั่นคงรดน้ำขอพรกราบลงเพื่อเป็นมงคลคล้องใจ งานบุญสงกรานต์เรามาสืบสานความดี สมานไมตรีสามัคคีพี่น้องไกลๆถึงวันสงกรานต์เหมือนสารงานบุญมั่นไว้ พี่น้องญาติมิตรทั่วไทยร่วมใจทำบุญสงกรานต์